เปิดรายได้ไรอัน การ์เซีย ในไฟต์กับเดวิน ฮานีย์ล่าสุด สูงถึง 1.9 พันล้านบาทเลยทีเดียว โดยล่าสุดนั้นได้มีการเปิดเผยมาจากทีมงานของไรอัน การ์เซีย ว่าไฟต์ล่าสุดที่เขาเอาชนะคะแนนเดวิน ฮานีย์ไปได้ เขาได้รับส่วนแบ่งรายได้ที่เกี่ยวกับการชกในไฟต์นี้ถึง 50 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1.9 พันล้านบาท ซึ่งแยกเป็นเงินที่ได้รับจากการวางเดิมพัน 12 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 444 ล้านบาท เพราะก่อนชกกาเซียได้ลงเงินเดิมพันข้างตัวเองไว้ 2 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐ พอเขาชนะก็เลยได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็น 12 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐ รายได้นอกจากนั้นก็จะเป็นค่าตัวในการชกในไฟต์นี้ของเขา ส่วนเงินที่ทางไรอัน การ์เซียเสียไปก็มาจากที่เขาตกตาชั่งทำน้ำหนักไม่ได้ และกาเซียดันไปตกลงเดิมพันกับทางบิลฮานีย์พ่อของเดวินฮานีย์เอาไว้ ว่าจะยอมเสียค่าปรับในกรณีที่น้ำหนักเกิน เป็นจำนวนปอนด์ละ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐทำให้ไรอัน การ์เซียตกตาชั่งเกิน 3 ปอนด์เขาต้องเสียเงินให้กับฮานีย์เป็นจำนวนเงิน 1.5 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 56 ล้านบาทนั่นเอง